On like this.
Party rock!
You got them in?
What? Vitamins? Yeah.
Play along. Huh? Play along.
I can't hear. What the hell? What?
Play along.
Let's go.
Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time.
Yeah.
And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณโหเช่นเคยครับนนท์ตอนนี้ <coughs> อยู่กับ EP ที่8ครับ EP ที่8 8 8 8 ตอนนี้ผมไม่น่าเลยลบเซิร์ฟเก่าทิ้งทำไมก็ไม่รู้ <laughs> กดผิด กดลบเซิร์ฟเฉยไอ้กิ๊กจะเข้าเล่นจะถ่าย EP ที่8หน่อย <sighs> ไปแป๊บนึง ลืมไป <laughs> ไปเล่นเดทมา เออทำไมวันนี้วุ่นวายจัง วันนี้เราจะเตรียมการสร้างบ้านก่อนครับ ตอนนั้นผมก็ลงมอด อะไรนะ มอดปืน หาเองครับผม วันนี้คอมผมกาก กากมากชิบหาย <sighs> ว่าไงล่ะ อยากขี่ลาจัง วันนี้คือเวลาตอน 6:47 นี่ทำที่ขุดดิน แล้วก็ทำดาบ ไอ้ตีเอาเลย เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่ากูแล้ว อาหาร เดี๋ยวผม สร้างบ้านตรงนี้เลยแถวๆนี้เลย แต่บ้านผมจะกระหลัวกระหลัวนิดหน่อยนะ จะสร้างบ้านแบบใต้ดิน ผมก็ถ่ายเวลาเดิมมัน 13-14 นาทีนี่แหละ ไม่อยากถ่ายเยอะ ลงนานนาน เวลาเล่นเกมเขาแหลกแหลกกระตุกกระตุก โอ้ย เอ้ยไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเลย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละ จะทำรายการใหม่ดีกว่า ช่องเดิมนะ แต่จะทำรูปแบบใหม่ เดี๋ยวค่อย น่าจะคลิปนี้ผมจะ ทำใหม่สดๆวันนี้เลย มาแค่นี้ก็เพียงพอละ สร้างบ้าน ดูขนาดแล้วสร้างบ้านได้ มันจะมืดก่อนสิ ไม่ใช่อะไรหรอก ไม้สีดำมาละ ขนาดนี้ อุ้ย ถ้าได้เสียงอะไรขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ผมนั่งเล่นเกมแล้วดูหนังไปด้วย แป๊บนึงนะ โอ้พังพระเจ้า เออ เออก็จะมืดแล้วก็จะมืดแล้วรีบรีบตายรีบตายเร็ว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  เร็ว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  จะมืดจะมืดจะตายหรอก ตายของตกด้วยเนี่ย ไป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 ขุด มือยังใกล้จะมืดแล้วไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้ารีบเข้ารีบขุดรีบขุดรีบขุดขุด ในฐานละ เฮ้ยเฮ้ยแหลก เราก็ ขุดตลอดนี่แหละเออ เออ แป๊บนึงครับ อ๋อ มืดยัง ไม่มอง ต้นไม้มองไม่เห็นท้องฟ้าเลย แล้วโอ้โหมืด อันนี้มืดละ มืดจริงด้วย โอ้โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง อ่า อ่าผม เออ ได้เวลาแล้วจะไปเล่นกับคนอื่นหน่อย เล่นเกมกับคนอื่นหน่อย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อะไรล่ะกันล่ะ